ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ กลับมากันอีกแล้วครับท่านผู้ชมตามใครเรียกร้องช่างมันเถอะครับถึงแม้จะไม่มีใครเรียกร้องผมก็กลับมาทุกๆวันพุธแน่นอน เออวันนี้มันร้อนมากเลยหัวข้อนี้ที่เราจะมาคุยกันอาจจะเป็นหัวข้อที่เปิดเผยข้อมูลลับของสาวๆติ่งเกาหลีกันเลยทีเดียวเป็นการเอาใจหนุ่มๆบ้างนะครับผมเผื่อจะมีหนุ่มๆลงมาดูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ไม่แน่ใจสำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ วิธีการจีบสาวติ่งเกาหลีสำหรับหนุ่มๆหลายคนนะครับก็อาจจะแอบแอบเหลมองแหม รู้นะรู้แต่ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนพอเขามองแล้วหันหนี สำหรับหนุ่มๆที่แอบเหลมองสาวติ่งเกาหลีอยู่แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยนี่เราก็จะมาบอกเหตุผลกันนะครับว่าทำไมผู้ชายถึงไม่กล้าเข้าไปคุยกับสาวๆที่เป็นติ่งเกาหลีแล้วสำหรับสาวๆที่เป็นติ่งเกาหลีนะครับผมก็อาจจะเศร้าว่าทำไมไม่มีคนมาคุยกับเราเลยนี่เราก็จะมาทำความเข้าใจให้ทั้งสองฝ่ายได้รู้กันจะได้วินวินไปทั้งคู่เลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย สำหรับหัวข้อแรกนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะทั่วๆไปของผู้หญิงที่เป็นติ่งเกาหลีนะครับผมคนที่เป็นติ่งเกาหลีเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาอย่างเราเราทุกคนเนี่ยแหละครับผมไม่มีกฎอะไรกำหนดกฎเกณฑ์ว่าคนเป็นติ่งเกาหลีนะต้องเป็นคนใส่แว่นคนฟังเพลงตลอดเวลาคนเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาไม่ได้มีใครกำหนดไว้เลยจริงๆแต่ว่าที่เคยเห็นบ่อยๆนะก็จะแบบเวลาอยู่คนเดียวก็อาจจะฟังเพลงเกาหลีอ่านนิตยสารเล่นมือถือเล่นโซเชียลหรืออาจถ้าสังเกตเห็นง่ายๆก็อาจจะมีแบบของสะสมเช่นพวกแบบพวงกุญแจเกาหลีของใช้อะไรต่างๆที่เป็นลายของศิลปินที่ชื่นชอบอะไรพวกนี้ครับผมถ้าแบบอยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็อาจจะแบบมีดูคลิปดูการแสดงไลฟ์อาจจะมีกรี๊ดกราร์ดให้เราตกใจกันบ้างในบางจังหวะนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยแก
เฮ้ยแก GOT seven มาไทย
ก็เซเว่นมาไทย
จริงเหรอจริงเหรอ GOT seven มาไทย ก็นั่นแหละครับเขาก็มีหลากหลาย character ของเขาอยู่กับเพื่อนก็จะมีความร่าเริงเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเพื่อนที่มีความชอบเหมือนเหมือนกันมาคุยกันก็ถูกคอก็สนุกกันไปเรื่อยๆครับผมต่อมานะครับผมเราก็จะมาทำความเข้าใจกับเรื่องของคุณผู้ชายที่ทำไมถึงไม่กล้าเข้าไปคุยกับผู้หญิงที่เป็นติ่งเกาหลีนะครับผมอ่ะเอาจริงๆนะช่วงม.ต้นเนี่ยกระแสเพลงเกาหลีก็เริ่มเข้ามาแล้วเพื่อนก็เริ่มแบบเป็นติ่งอะไรพวกนี้แหละก็อาจจะมีแบบอยู่ดีๆเขาก็ไปตั้งกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับศิลปินเกาหลีนี่แหละแล้วเราก็อาจจะแบบเฮ้ยเขาคุยอะไรกันทำเราไม่เห็นรู้เรื่องแล้วพอเราอยากรู้จักกับคนคนหนึ่งเราก็อาจจะแบบว่าเข้าใจไหมอะแบบว่าเหมือนตอนนี้เราคุยกันคนละภาษาแล้วอะซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเราตีกรอบขึ้นมาเองอะว่าเขาชอบแบบเนี้ยแต่ทำให้เราไม่สามารถเข้าไปคุยกับเขาได้ทั้งๆที่มันเป็นแค่ความชอบที่เกิดขึ้นมาเรายังสามารถคุยเรื่องทั่วไปกันได้ปกติอะฮะการที่ชื่นชอบอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการเข้าไปทำความรู้จักอะไรพวกนี้เลยไม่ได้ทำให้มีการปิดกั้นกลายเป็นโลกส่วนตัวกลายเป็นกำแพงว่าฉันจะไม่รู้จักใครอีกต่อไปสำหรับหัวข้อต่อมาผู้ชายอยากจีบผู้หญิงที่เป็นติ่งเกาหลีต้องทำยังไงมั่งเดี๋ยวดีลุยเลยลุยเลยโหแค่นี้ไม่กล้าป๊อตนี่หว่า อยู่กันต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว จริง ๆ แล้วคนที่เป็นติ่งเกาหลี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จริง ๆ แล้วผู้ชายที่จะเข้าไปจีบผู้หญิงติ่งเกาหลีเนี่ยก็จะเกิดความเชื่อผิดๆว่า เราจะต้องทำตัวเป็นเหมือนศิลปินที่เขาชื่นชอบ ต้องมีการแต่งตัวต้องมีสไตล์ทำผมโอ้โห เซอร์ขนาดนี้ซึ่งความจริงแล้วมันไม่จำเป็นเลย สิ่งที่เราว่ามันสำคัญที่สุดเนี่ยคือความจริงใจแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเอง เราก็ต้องมีความจริงใจก่อนนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าไปทำความรู้จักกับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อเริ่มทำความรู้จักเพื่อเป็นเพื่อนหรือเพื่อจะจีบ เราก็ต้องมีความจริงใจ แล้วก็ต้องเป็นตัวของตัวเองที่แบบว่าเราไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครเขา ถึงแม้ว่าเราจะทำตามศิลปินที่เขาชื่นชอบ เป็นแบบมีสไตล์ที่คล้ายๆกับเขาได้ แต่ว่าถึงแม้เราทำไปแล้วเราไม่มีความสุขแล้วมันไม่ใช่ตัวของตัวเองอะยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวของตัวเองอยู่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไปทำตามเขาเพื่ออะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวทักษะ skill การเต้น การแสดง
Almost paradise 아침보다 더 눈부신 날 향.
การร้องเพลงการแรปคอนเทนต์งงเดงงเดจิงโจ้ก็มาวะจริงๆแล้วการที่เราจะรู้ว่าเขาชื่นชอบศิลปินเกาหลีแล้วเราก็จะแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์เป็นของกุ๊กกิ๊กน่ารักเช่นพวงกุญแจ รูปโพลารอยด์เล็กๆอะไรพวกเนี้ยจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้การกระทำเนี่ยเป็นตัวสื่อความหมายว่าเราจะเรารู้สึกยังไงกับเขาเรื่องสิ่งของเนี่ยถ้าอยากให้ก็ให้สิ่งของทั่วไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นของเกาหลีที่เขาชื่นชอบอืมแต่ถ้าได้เป็นของที่เขาชื่นชอบมาก็จะเหมือนแบบได้คะแนนเพิ่มนิดนึงว่าเรารู้ใจเขานะรู้ว่าเขาชอบอะไรก็หามาได้มันเป็นคะแนนเรื่องเอาใจบวกไปเลยสิบแต้ม สิ่งที่เราอยากได้ทำจริงๆก็คือการกระทำของเราก็จะต้องสื่อความรู้สึกของเราไปด้วยอยากจะฝากสำหรับหนุ่มๆสาวๆทุกคนครับผมว่าคนในจอถึงแม้จะหล่อแค่ไหนแต่ว่าคนในใจสุดท้ายเราก็ยังรอเขาอยู่ดี แหมเป็นไงรอไหมหรือเสี่ยวเสี่ยวไปเลยสุดท้ายครับก็จะฝากถึงสาวๆนั่นแหละครับผมไม่ว่าหลังจากที่มีคนดูคลิปนี้แล้วแม้ว่าจะมีหรือไม่มีใครเข้ามาจีบเนี่ยอย่างน้อยเราก็เป็นตัวของตัวเองไปนั่นแหละครับเพราะว่าเรื่องติ่งเกาหลีเนี่ยก็เป็นเรื่องความชื่นชอบเฉยๆแล้วก็ลักษณะนิสัยของเราเนี่ยเราก็ยังเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงให้ใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาชอบเราเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนที่ชอบในสิ่งที่ตัวเราเป็นครับผมสุดท้ายนี้เลยก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปมาจนจบนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปได้เลยแล้วก็คลิปเราอัปเดตทุกวันพุธแล้วก็ อยากทำ Q and A แต่ไม่รู้จะมีคนมาถามไหม เอาเป็นว่าถ้าถึง หนึ่งร้อย Subscribe แล้วเนี่ย เราจะมาทำคลิป Q and A ถ้าตอนนี้ใครมีคำถาม คอมเมนต์ไว้ได้เลย แต่ถ้าแบบ อยากให้ไปตอบใน Q and A ก็ระบุเจาะจงมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะที่เข้ามาดูแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย